ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการทำผมเปียคาดหัวสไตล์เกาหลีเกาใจกันนะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีลอนสำหรับม้วนผมนะคะ แล้วก็หวีนะคะ ยางรัดผมกิ๊บติดผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ มาสคาร่าจัดแต่งทรงผมของสวอนนะคะ แล้ววิธีการทำนะคะก็คือลอนผมนะคะให้ทั่วหัวนะ แล้วก็มาเปียผมเล็กๆนะคะ ไว้ตรงข้างใบหัวค่ะ เป็นเปียเล็กๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ให้พาดเปียนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของหัวนะคะ ใช้กิ๊บติดให้แน่นนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้กับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ติดกิ๊บให้แน่นนะคะ แล้วเราก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะ จัดให้มันมีความแบบ balance กันนะคะ ระหว่างเปียทั้งสองด้านนะ ตรงไหนที่มันแฟบเกินไปเราก็ดึงขึ้นมาให้มันดูพองๆขึ้นมานะคะทุกคน หลังจากเราจัดความ balance ของทรงผมเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใช้ตัวนี้เลยค่ะ มาสคาร่าจัดแต่งทรงผมนะคะ ของสวอนเป็นมาสคาร่าผมออร์แกนิกนะคะ ใช้ปาดจัดเก็บลูกผมแต่งทรงผมให้เรียบร้อย แล้วก็อยู่ทรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความเป๊ะนะคะของทรงผม เทคนิคเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการให้เปียดูหนาขึ้นนะคะ ให้เราอะค่ะดึงเปียเบาๆนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยจะแต่งทรงเสร็จนะ ให้เขามีความพองตัวขึ้นมานะคะ หรือว่าสามารถใช้อุปกรณ์แต่งผมเพิ่มเติมนะคะ เช่นโบหรือว่ากิ๊บสวยๆนะ หรือถ้าเป็นผมสั้นเราอาจจะใช้ผมปลอมนะคะ ช่วยให้ผมยาวขึ้นแล้วก็หนาขึ้นได้นะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเหมาะสำหรับทำไปเรียนไปทำงานหรือว่าออกงานต่างๆได้เลยนะคะ